สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาส่องความงามของสยามออโรรานะคะอโกลนีมาสยามออโรราหรือที่มีชื่อเรียกทั่วๆไปว่าแสงเงินแสงทองที่เรารู้จักกันนั่นเองนะคะ จัดเป็นไม้มงคลและก็ไม้ประดับที่อยู่ในกลุ่มของอโกลนีมาที่เป็นชื่อแบบไทยๆนะคะ เนื่องจากว่าเป็นพืชในเขตร้อนนั่นเองนะคะ สยามออโรราหรือว่าแสงเงินแสงทอง จึงเป็นชื่อที่น่าภาคภูมิใจสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์นี้นะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ สยามออโรราหรือว่าแสงเงินแสงทองนี้นะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีปลายติ่งแหลม ขอบใบเส้นกลางใบจะสีชมพู เส้นกลางใบนั้นจะนูนเด่นชัดเลยนะคะ ก้านใบกลมเป็นร่องสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะ เป็นพืชที่มีริ้วลายของใบที่สวยงามมากๆ แผ่นใบของสยามออโรรานั้นเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะแต้มด้วยสีเหลืองสลับกันสวยกระด่างคละกันไปนะคะ สวยงามมากๆ ในส่วนที่โดนแสงมากๆนั้นขอบใบนั้นจะเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นแดงได้นะคะ อยู่ที่ตำแหน่งของการรับแสงของใบด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นพืชที่อยู่ในร่ม การรับแสงมากเกินไปนั้นจากชมพูนั้นสามารถที่จะกลายเป็นสีแดงได้นะคะสำหรับขอบใบและเส้นกลางใบ สำหรับสยามออโรรานะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้หลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำลำต้น หรือว่าการแยกหน่อที่เห็นนี้เป็นการปักชำลำต้นนะคะ เมื่อ2 เดือนที่แล้ว เราแยกออกมาจากต้นแม่เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่คือต้นแม่ของเขา ก็สามารถที่จะมีรากเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ขยายพันธุ์นั้นง่ายมาก เป็นพืชที่ชอบน้ำมาก และก็อยู่ในแดดรำไร ดินที่ใช้ก็เป็นดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับจัดลงกระถางหรือว่าลงแปลงก็ได้นะคะ สวยงามมากๆ ริ้วลายของใบอยู่ที่การได้รับแสงด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากและก็แดดรำไรนะคะ ขอบใบนั้นสามารถไหม้ได้นะคะ ถ้าอยู่ในแดดตรงๆ ถ้าแดดจัดมากเกินไปหรือว่ารับแสงมากเกินไป ชมพูนั้นอาจเป็นสีแดงได้เหมือนกับต้นสักครู่นี้นะคะ ขอบใบก็จะเป็นปื้นสีแดงได้นะคะ ความสวยงามของสยามออโรราหรือว่าแสงเงินแสงทองนี้มีทุกบ้าน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ